กิ่งเดียวนั่นน่ะ กิ่งหนึ่งไปใส่ ไปห้องน้ำบ่ได้ค่ากำแพงวัด สิปีนกระยานตก ลัดลงทงไปแล้วครับ น้ำก็บ่มีไม่แกงก็หาบ่ได้ ถอดทิ้งเอาเจ้าของเส้นแล้วก็ทิ้งไว้หัน
โอ้ยมืออื่นสิได้ใส่ใส่สัน
ก่อนจะไปย่องน้ำเอาอยู่ลงไปนี่
เห็นมันตัว
เจ้าเจ้ามาเป็นวันทองแม่นบ่นี่
บ่แม่นแล้วเนาะ
แล้วผู้ใดวันทองมาเนี่ยเอา
เอามันท่องมาท่านออกมา
เอา
เอาไปหยังล่ะแม่
ย่านถือตีนอีก
ผมคุณแผนต้องมีวันทองเลย
เจ้าว่าก้าวตัวคนแรกครับ
คนแรกบ่ครับ
สากต่อไปคุณสร้างจังสิออกวันท่องจังสิมา
เอาบ่ครับ
แล้วเจ้าจังขึ้นมาขา
โอ้มาจากไหนผมจะขามัน
แมน
ขอบคุณหลายๆครับเสนะ
เฮ้ย หมอรับออดแตกเอ้ย ที่ไม่ใช้ละมันนี่
นำหาอ่อ
คุณพ่อเอาตัวรอๆมาเบิ่งเลยนะอย่าเอาตัว
เอาจากเบื้องตัวแล้วรอ
เพราะกันมาคือไก่ย่วงเข่า
เอา สากต่อไปครับ
เอามาเลยพระเอกพระเอก ผีหลอกผีตายแหกคักคัก ว่าแตงพระบาทเนี้ยตอนตั้งเวทีเห็นบอกว่าเป็นตัวเป็นตนหายตัวได้พร้อม
อ่าเขาก็แต่งขันแต่งแต่งขันออกไม่ดอกไม้เขาได้ล่ะ
ผี ผี ผีตายแหกพร้อมด้วยหลัง
โอ้ยขยะมาไปทัวไหล
เอาไม่ได้มาเต้าแม่
ว่าไหนจัน
ลูกขางเต้าหุ่นแม่ผี
แลนมาอย่าง
ตื่นยัง
อุ้ยสักกล้าถาม
ตื่นยังครับ
กระตื้นเจ้าล่ะครับ
คิดตื่นหาที่แต่งหยังรอคนดีเนาะ
อุ้ยกระรอฉันนี่ผู้ดีที่พ่อเปียอยู่เดียว
ยา
แม่มึงเสียวหัวไม่ตีเลย ไม่บอกนี่แม่ มึงอารมณ์บ่ดีอยู่
ยา
เศร้าเลยเออมึงเห็นว่า สิว่าอย่างกับเราทำแม่มึงตีหัวหายากมึงตี กูเกิดกูดาวไว้ไหมกูฟาด กกหูยังบาดเด่น เกิดไปนี่ หัวขึ้น
เฮ้ย ไอ้กูถามมึงเนี่ย มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
เอากูจากน้ำเมมึงติบาทเนี่ย บุยบุยมึงจะตั้งอาถามกูเท อุ้ยเป็นไรแล้วมึงนี่มึงจะ มึงเป็นเนี่ย จะมาถามกูจัง
กูให้โอกาสมึงตอบอีกแค่นึง มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
เอากูบ่รู้ มีบางอันนี้มาสร้างเหลินล้วนเละใช่บ้านนี่
เขาบอกเขาไป
ยา
ไอ้เหี้ยงจะป่าเด้ เออ
เฮ้ย
เออ
กูนี่แหละเป็นมหาโจร
โอ้เป็นโจร
โจร
ฆ่ามาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าศพ
มาโหดเมือง
อืม มือนี่กูกี่พัน
มาตัว กูใช่อยากตายนะโพนมึงแท้ กูที่มาฆ่ากูจะไหน
เขานั่งขาได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าหัวนี่นี่
เออ
มันจะสู้เขายิ่งจะซ้ำเก้าอี้ตัวเดียว
โอ้ยก็จะสามารถสียาน
บักปอบนี่คือกันถือดาบในมือมากของลูกน้องสองคนไปเลย หน้ามันก็ไม่เป็นระยะให้เว้ย
ตาแม่
เฮ็ดให้มันเป็นระยะให้มันเงียบๆได้เพียงไหน
พยุทธ์ ถ้าปอกหลอนๆแล้วคอยกินจ่าวมันได้เด้อเด้อ
มันบ่เป็นบักพร้าวนี่เด้นี่ โตโตซื้อว่าจังไหน
เฮ้ย ขออนุญาตประกาศว่า
ว่า
ประกาศมาอย่าง
สาวสาวหนาที่จะมองหน้าผม
โอ้เล่นของเด่นกี่
ผมมีเมียแล้วเว้ย
แต่ว่าว่านี่ไม่ใช่หนึ่งมองหน้าเจ้า กลับไปบ้านแล้วไหลตายเลย
ได้ยินข่าวว่าแม่มาคุ้มมันบ่ไม่ผี
มันคือดังดีแท้
แม่มาคุ้มแต่ว่ามันนี่เมียกูมาคุ้ม
โอ้มีเมียอุ้ยสังกามีแต่เมียซื้อวางไหน
อีแขก
ว่าแม่นี่แขกนะ
เฮ้ย
เดี๋ยว มันบอกว่านี่คือว่าซื้อไว้อีนึงอีก
เขาบังซาว่ามึงสี่หมาอยู่กับแอดดี้
บอกเขาไปเจ้าของซื้ออย่าง
ยา กูนี่แหละคือมหาโจร
เออ
ฉายากูคือว่า องค์องค์องค์ องค์ปริมาณ
อมคุลิมานมันบ่เป็นอมปริมาณบัก
แม่ ไงง่องเลยวะ
ข้ามตัวกู
อุ้ยเฮ็ดไหนมันเงียบๆเป็นตะยานแน่มาจนเฮ็ดไหนมันเป็นเงียบเงียบเป็น
อะ แค่นี้ว่าโหดพ่อมันวะ
มันโอ้ยมันบ่โหดหรอกครับนี่ เออนี่เขาย่านไหนเห็นป่ะ
บริยานมันคือกินดังเจ้าของได้เห็นไหม
มันกินอีหลีกันเลย
กินแม้ว่าหันแม่ลึก
กินแบบนี้
มันลึก ยากแต่พอเป็นตาญาติให้พวกใกล้หรอก
แม่กูเกือบตาย หายใจไม่ออกตัว
คนพี่บ้ากินดังเจ้าของได้
จะแตกดังไม่ได้ กูมันก็จะเรื่องเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเสาขาซะ
ไม่อยากตั้งตั้งกระดำ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าศพอันนี้คนที่พัน
แม่น
ขาไปเพื่ออย่างครับ
บอกเขาไป
อามาติ
ตะ
ยาขาหนูทองกูขอลอง
แมนยาขาเถอะเศร้าเป็นคนดีซะ
อ๋อ เสียใจ
แม่
กูเกิดมาขาอย่างเดียว แม้กระทั่งสาวๆกูยังขามาแล้ว
เสียอยู่
เอาตัวสิค่ะ
เอาไหน
ถามมึงยังมีชีวิตรอดมึงเอานิ้วมือมาแลก
ให้เขาเอาไปเพื่ออย่าง
เอามาห้อยคอเป็นอมตะ
เอาให้ เอาให้เขาไป
อันเป็นนิ้วเลยว่าขากูมัน
ว่า
บ่ค่ะ
ถูกเอามา
เอา
อ๋อชัดเจน
มันไม่หยังไงลูกพี่
ไว้ อาจารย์ตั้งใจ
ว่าวโดนแล้วเต้ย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 
เต้ยบ่
เอ้ยเจ้าภาพเขาตาฟอนอยู่น่ะ
เต้ยเอา
เอาเอาเอา
แม่คนข้างแตกก็ตึง
ไอ้
ปัดโทอียา